สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าจิ Channel นะคะ ช่องที่มาแบ่งปันเคล็ดลับการดูแลสุขภาพเคล็ดลับการป้องกันโรคที่สามารถป้องกันได้รู้ไว้ห่างไกลโรคนะคะ วันนี้ป้าจิจะมาพูดเคล็ดลับการรักษาอาการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนโดยไม่ต้องใช้ยาค่ะเป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกแล้วใช่ไหมคะ มาฟังกันเลยนะคะ มีเคล็ดลับอะไรบ้างที่สามารถที่จะรักษาอาการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนได้ค่ะ ค่ะ อาการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนนะคะ เป็นอาการที่พบได้บ่อย แล้วก็เป็นปัญหาสำคัญของใครหลายๆคนนะคะ บางคนคืนหนึ่งตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำปัสสาวะ 5-6 ครั้งต่อคืน กว่าจะได้นอนบางคนไม่ได้นอนเลยค่ะ ลุกขึ้นเข้าห้องน้ำ 5-6 ครั้งนี่ก็สว่างเลย ทำให้ตอนเช้าขึ้นมา เราจะมีอาการหงุดหงิดไม่สดชื่นนะคะ ไม่อยากทำงานนะคะ คุณภาพชีวิตแย่ลงนะคะ บางคนทำงานไม่ได้เลย เพราะว่าง่วงเหงาหาวนอนจากการอดนอนในการตื่นขึ้นมาปัสสาวะในตอนกลางคืนนะคะ ดังนั้นคลิปนี้ป้าจิก็เลยจะมาพูดนะคะ เคล็ดลับดีๆในการที่จะรักษาอาการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนของเราได้โดยไม่ต้องใช้ยานะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน มาฟังคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ รับรองว่าคุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้นแน่นอนค่ะ ข้อที่1ค่ะ งดดื่มน้ำก่อนนอน 1 ชั่วโมงนะคะ การที่เราดื่มน้ำในปริมาณมากเกินไปก่อนนอนนะคะ น้ำจะถูกขับออกจากร่างกายโดยขับออกทางปัสสาวะนะคะ ถ้าเราดื่มน้ำมากก่อนนอนก็จะทำให้เรามีอาการปัสสาวะบ่อยได้ในตอนกลางคืนนะคะในช่วงกลางวันการที่เราดื่มน้ำเข้าไปเราปัสสาวะน้อย เพราะว่าเราดื่มน้ำตอนกลางวันแล้วก็ทำนู่นนั่นนี่นะคะ แล้วก็มีเหงื่อออก น้ำก็จะถูกขับออกไปทางเหงื่อทำให้เราปัสสาวะออกน้อยในตอนกลางวันได้ แต่ตอนกลางคืนเมื่อเราดื่มน้ำเข้าไป เราไม่ได้ทำงาน เราไม่มีเหงื่อออก น้ำก็จะถูกขับออกจากร่างกายโดยออกทางปัสสาวะทำให้เรามีอาการปัสสาวะบ่อยได้ตอนกลางคืน ถ้าเราดื่มน้ำก่อนนอนมากเกินไปนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนสัก1ชั่วโมงก่อนนอนควรงดดื่มน้ำก่อนนะคะ เพื่อจะได้ให้จำนวนปัสสาวะในร่างกายของเราถูกขับออกน้อยลงค่ะ ข้อที่2ค่ะ ปัสสาวะทิ้งสัก1รอบก่อนเข้านอนนะคะ ข้อนี้ก็สำคัญมากๆนะคะ บางคนหลับโดยไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เตรียมตัวนอนนะคะ นอนดูทีวีแล้วก็หลับไปเลย ก็จะมีปัญหาตื่นขึ้นมากลางดึกเพื่อเข้าห้องน้ำปัสสาวะนะคะ การที่เราปัสสาวะทิ้งหนึ่งรอบก่อนเข้านอนเป็นการเคลียร์กระเพาะปัสสาวะให้ว่างเปล่าเพาะปัสสาวะสามารถที่จะรองรับน้ำปัสสาวะของเราได้ตลอดทั้งคืน ไม่ต้องมีปัญหาตื่นขึ้นมากลางดึกนะคะ การปัสสาวะทิ้งจะทำให้กระเพาะปัสสาวะเราว่างนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวก่อนนอนโดยการปัสสาวะทิ้งสักหนึ่งรอบก่อนเพื่อเราจะได้หลับสบายจนถึงรบกวนการนอนหลับพักผ่อนของเรานะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ งดดื่มชากาแฟ แอลกอฮอล์และน้ำอัดลมนะคะ เพราะว่าเครื่องดื่มชากาแฟ น้ำอัดลมพวกนี้จะมีส่วนประกอบของคาเฟอีนนะคะ ซึ่งคาเฟอีนก็มีฤทธิ์ขับปัสสาวะอ่อนๆ ถ้าเราดื่มเครื่องดื่มพวกนี้ หรือดื่มเหล้าดื่มไวน์ดื่มเบียร์พวกนี้ก็จะทำให้ลุกขึ้นมาปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยๆเลยนะคะ เพราะว่ามีสารคาเฟอีนเป็นส่วนประกอบ ลองหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชากาแฟพวกนี้ดูนะคะ อาการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนของเราก็จะดีขึ้นนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำเยอะๆค่ะ ข้อนี้ก็สำคัญมากๆนะคะ บางคนก็หงุดหงิดนะคะ เอ๊ะไม่ได้ดื่มน้ำเยอะ ไม่ได้กินชา ไม่ได้กินกาแฟ ทำไมต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะบ่อยทั้งคืนเลยนะคะ บางคนอาจไม่รู้นะคะ อาหารบางอย่าง เช่นก๋วยเตี๋ยวน้ำ แกงต่างๆนะคะเป็นอาหารเย็นของเราแล้วก็ กินก็มีน้ำเป็นส่วนประกอบนะคะแล้วผลไม้บางชนิดก็มีน้ำเยอะเหมือนกัน เช่น แตงโม สับปะรดพวกนี้นะคะ บางคนไม่ทานข้าวเย็นแต่ทานผลไม้แทน แต่ไปทานผลไม้ที่มีส่วนประกอบของน้ำเยอะๆ เช่นแตงโม สับปะรดพวกนี้ ก็ทำให้เราได้รับน้ำเข้าไปจากส่วนประกอบของอาหารเหล่านี้ทำให้มีการปัสสาวะบ่อยมากตอนกลางคืนได้นะคะ เพราะฉะนั้นลองหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้ในคาบอาหารเย็นดูนะคะ จะทำให้อาการปัสสาวะบ่อยของเราดีขึ้นได้นะคะ ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมด 4 เคล็ดลับที่ป้าจินำมาบอกกล่าวในวันนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาฟังตลอดทั้งคลิปนะคะป้าจิก็ขอสรุปไว้ท้ายคลิปนะคะว่า 4 เคล็ดลับในการที่จะรักษาอาการปัสสาวะบ่อย โดยไม่ต้องใช้ยามีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ให้งดดื่มน้ำก่อนนอนสัก 1 ชั่วโมงนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ให้ปัสสาวะทิ้งก่อนนอนสัก 1 รอบก่อนนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ให้งดดื่มชากาแฟ แอลกอฮอล์และน้ำอัดลมนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีส่วนประกอบของน้ำเยอะๆ เช่นแตงโม ก๋วยเตี๋ยวน้ำพวกนี้นะคะ ก็มีส่วนประกอบของน้ำเยอะๆนะคะ ลองนำไปปฏิบัติดูนะคะ อาการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนของคุณจะลดลงได้แน่นอนนะคะ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งติดตามช่องป้าจิ Channel ไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของป้าจินะคะ ค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะป้าจิจะนำสาระดีๆมาฝากเป็นประจำสัปดาห์ละ2ครั้งคือวันจันทร์และวันศุกร์นะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุข สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย